เจ้ากัน <laughs> ก่อนคนนึกนะเจ้าคนเอา ไปแล้วเขาต้องนึกขึ้นเลย กับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะวันนี้มาพบกับพ่อซอง แม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเนาะให้พี่น้องเอ้ย ก็พอดีได้มานี่แหละ ขนเครื่องขนของให้พี่น้องเอ้ย พอดีเครื่องของทางบ่อเชียงเพิ่นเอาเข้ามาไว้หม่องหนึ่งนี่แหละให้พี่น้องเอ้ย พอดีทางเพิ่นก็ออกไปแล้วเนาะ ให้ Mẹ Nong Pèo ขนข้าวเฮือนไว้ต่อ มันเป็นของอยู่ของกินนะให้พี่น้อง เพิ่นให้เอามาแจกเนาะ เป็นของทางผู้ใหญ่ เพิ่นเอาไว้ให้ไปแจกครอบครัวที่แบบขาดแคลนนะให้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ Mẹ Nong Pèo กะว่าสิขนข้าวไปไว้ในเฮือนให้พี่น้องเอ้ย สิให้ทางป้าเป็นคนซอยแน่แหละมื้อนี้ เพราะว่าสิเอาข้าวทางปุตตบปุงเยี่ยมนี่ ไปให้พี่น้อง มาเด้อป้าเด้อ ช่วยแหน่ มาแล้ว มา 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 มาให้พี่น้องเอ้ย เสียงมันก็ห้อง เสียงอาวบ่ ที่ว่าเสียงอาวห้อง แล้วข่อยสิป้อน ข่อยสิป้อนข้าวนี่ ให้เจ้าฮับ เงียบๆ เหงาๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ อยู่กับเด็กน้อยผู้หนึ่งค่ะ บ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าก็เลยแบบ <laughs> เด็กน้อยผู้หนึ่งก็บ่ค่อยปากค่อยเว้าเนาะ เพราะว่าตอนแรกทางป้าว่าสิเอาขึ้นไปส่งแม่น้องยูริ บัดนี้แม่น้องยูริก็ทันได้รับสายได้เนาะ ย่านเพิ่นบ่อยู่ ก็เลยยังบ่ได้ขึ้นไปส่ง ป้าก็ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวมื้อนี้แม่พี่น้องเอ้ย
สบายดี
แล้วบอกว่าให้หาไป 4 มื้อหั่นล่ะ ตอนนี้ <laughs> ยังไม่ลงไปเกี่ยวเลย 5-6 มื้อจะแล้วหรือบ่ <laughs> มาแลงสิมัดข้าวแน่ มาแลงนี่ สิได้โจ๊ะกันนะตุกเกี่ยว จะได้ลงมัดข้าวขนข้าวนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นแก๊สที่กระคักแน่หน่อย ครัวหนึ่งเข้าไป โอ้ เพื่อสิกินเบิด เห็นเปิดได้นี่ ก็คือมา มักกินมาม่าคือไอเดียวนี่ บ่พอเดือนแล้ว ของชอบ บ่อยากกินได้เลย มักเลยกะ กินได้บ่ เด็กน้อยมักมาม่าเนาะ ว่ามันแซ่บ คือเฮามักคือตะกี้เนี่ยเนาะ เอาตอกมาจุ่มแล้วแหละ จุ่มน้ำไว้ มัดข้าวคนข้าวได้เลยพี่น้องเอ้ย เอาไว้สามมื้อแล้วฝนห้ำแล้วก็คิดว่าบ่แห้งอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้รู้สึกว่าแดดไว้ แดดให้มัดข้าวมัดน้ำ ขนข้าวขนน้ำอะ ปวดมาตัวจ้ะ ตื่นสวยเนาะ บ่สวย แต่ว่า โอ้ย ซุมนี้เฮ็ดหยังอยู่เนาะ ข่อยว่า เออ จะลงบ่ ใครอยู่สะ ข่อยละกุ้มใจอยู่ <laughs> ข่อยฝันเห็นดอกพอเด้ ฝันเห็นพ่อเด้เลย เพิ่นแต่งตัวให้ลูกแล้วรถ ลูกออกไปจากบ้านให้เดียวเทศบาดนี้ อ้าวว่ะ ตอนแรกว่าวันพระหน่อยนะ
พระหน่อย วานนี้
บ่ทันแน่สมัยนี้ว่ะ เลยกุ้มใจบาดนี้ <laughs> กุ้มใจ เลยโทรบอกพ่อน้องเปล เฮ็ดสังฆทานให้แหน่เด้อว่ะ บ่ว่างว่ะ พอดีเข้าไปเอาเครื่องผู้ใหญ่นี่แหละ บ่ว่าง ฝันกับฝันเห็นวันพระเจ้าเหรอ ฝันเห็นพระฝัน โอ้ย ถ้าตั้งแต่เพิ่นเสียไปเพิ่งจะฝันเห็นนี่แหละ ตั้งแต่เพิ่นเสียไปหาสิฝันเห็นนี่แหละ อยู่นี่บ่ น้ำปลาขวดใหญ่กับขวดละ 30 ก็ได้เลย ลูก อยู่คนเดียวบ่ได้ลูก อย่างนี้ ขาดแม่บ่ได้ สงสัยเฮ็ดโทรศัพท์บ่ได้เลย ฮะ ลูกเอ้ยลูกเนาะ ลูก อ่ะ เฮ็ดสั่งกันมาก่อนลูกนี่เนาะ ดีนิดนึงกะ ลูกเอ้ยลูก แพงแต่น้อง ถ้าเพิ่นยังทีหนึ่ง มาก่อนได้บ่ โอ้ แพงเฮา 70 จุด อันนี้ 70 เข้าอีกแล้ว บริหารกล้าม ได้แล้ว เข้าแล้ว เอาดีได้ โดดได้ ดุนได้ โดดได้ จักไผบริหารกล้ามกัน ข่อยคนนึกนะเจ้าคนเอา ไปแล้วเขาต้องนึกขึ้นเลย เห็นไหมนี่ข่อยนะ บ่กล้าใส่เสื้อกล้ามแล้ว
แต่ยังไง
กล้ามออกเลย
ใส่นี่มันยังกล้ามยังขึ้นบ่
แม่น คนยังบ่มั่นใจอยู่ เอฟซีบ่มั่นใจ สิใส่เสื้องามแน่ก็บ่มั่นใจ โอ้ย 10 โลเลยสองถุงเนาะ พื้นที่ปัดเฮือนได้หน่อยลง พื้นที่ปัดเฮือนได้หน่อยลงบัดนี้
ใส่กว้างได้ แล้วกว้างได้สูงเลย
นั่นแหละนะ พอแล้วสูจนลืมหมดแล้ว มีงานมีหยังไปที่อยู่ในเฮือนก็บ่ อยู่ในเต็นท์บ่ ซุมื้อนี้สบายเนาะ จ้างเต็นท์มานั่งอยู่ลุ่ม คนสมัยกี้ โอ้ อยู่แตเฮือน
มันนอนอยู่กู้เบิด
มีงานมีหยังได้กู้เบิด แค่สิ
บ้า กู้แต่
กู้ตั้งแต่มื้องานบ่ บ่แม่นแต่มื้องานเด้ กู้ตั้งแต่มื้อเวียนถ้วยเวียนบ่วง ผูกแขนงานดอง ซุมื้อนี้สบาย ซุมื้อนี้เอาเต็นท์มาสองอันสามอันให้พี่น้องเอ้ย แม่น บ่มีคนอยากขึ้นนะ ในเฮือนในซาน
น้องชายน้อยโทรไปเล่นบ่ดี
บ่ ไปเด้อ แม่น โทรมัดเข่าเลย นำมามัดเข่าให้ก่อน นำมามัดเข่าให้ก่อน มัดสายอยู่บ่
มันก็จับเลี้ยงให้ เพิ่นมาเพิ่นว่าแล้วมันก็มัดทิ้งอยู่
โอ้ ย่างกลับไปกลับมาซี่กะเนาะ เวียนอยู่ได้นี่ แม่นเลย มันก้ม ก้มเงย ก้มเงย ฮอดแล้ว แต่ว่าย่างแม่นบ่
เออ
หลายรอบอยู่เด้เนาะ พามาย่างอ้อมพุ้นเนาะ โอ้ย ยังบ่แล้วซ้ำบาด จักเพิ่นสิขึ้นไปมื้อใดเด้เนาะ จักเพิ่นสิไปมื้อใดเซโปน วันนี้วันที่ปะ วันนี้วันที่สักเก้าบ่ 31เลย เออไวเติบเนาะ นะ คิดอยู่อยากจะขับบ่ อ้าวลูกสาวจะหายแล้วปะ ไปยังน่ะ ไปยังลูก
ใจบ่
มันกินหนีมือบ่
เป็นไรเห็นเพิ่นรับเลี้ยงเลย
โอ้ยเนาะ เป้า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  เป้ากันเป้ากันสงสัยเพิ่นอาชีพนี่ดึงง้อไปเบิ่ง
โอ้ อ๋อ เพียงเพียง ใช้
อาชีพหนีมือไปพี่น้องเว้ย
น่าจะจำไว้ลูกเด้อ มันดีบ่ได้จ้ะเด้อ มันเจ็บลูกเด้อ มันดีเด้อ
อาชีพหนีมือมันดึงออก
แล้วมันเจ็บ
จักเลยว่ามาเจ็บจิ
เจ็บอันไหนดีลูกเด้อ
เจ็บอยู่แล้ว ยินดีบ่รับเลี้ยง ยินดีบ่รับเลี้ยงแล้ว โทรไปเขาบ่รับสายแล้วบ่รับเลี้ยงเพิ่นติ นั่นนี่มีแต่ถุงตัวปะไว้เฮือน รอยย่างมัน30บ่ ฮะ ก็ว่า30สุดแหละ เออเคยยินว่าป้าไว้เฮือนว่ายาว30สุด 10ชุดกับ30นี่แหละก็ว่า30นะ10ชุดบ่10ชุด <laughs> จักเท่าไหร่แม่นความหลายบาท แล้วเรียบร้อยให้พี่น้องเลย เข้าไปเบิ่งข้างใน อ่ะ เข้าไปเบิ่งข้างในให้พี่น้องเลย วิธีเลี้ยง งาม งามกะว่าเท่านี้ได้เนาะ เลี้ยงเขา <laughs> สิงามกว่านี้ก็มีแหละ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นับมื้อนับวัน บ่ฮู้ว่าทางทีมงานเขาเพิ่นสิขึ้นเหนือมื้อใดเนาะ นี่แหละ คอยติดตามไปนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าครอบครัวใดแน่สิได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ Mẹ Nong Pèo ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมที่เข้ามาให้กำลังใจและก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับ Mẹ Nong Pèo ตอนนี้ก็สิไปหาแส่ตอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แส่ตอกลงมัดข้าวเนี่ย ขนข้าวขนน้ำไว้ก่อนเนาะ หันที่เฮาเกี่ยวก่อนมันน่าจะแห้งแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ